กระเทียม รากผักชี เยอะๆ พริกไทย เกลือ โขลกให้เข้ากัน สามเกลอค่ะ เรียบร้อย สามเกลอ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เยอะนิดนึง เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมันออกนะ เราจะเจียวกระเทียมก่อน มันร้อนได้ที่แล้วนะคะ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ เจียวให้หอม กระเทียมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันออกหน่อยหนึ่ง นี่ ใส่ไก่ลงไป ผัดไก่ให้สุกค่ะ ไก่ทอดกระเทียม เราจะเน้นพริกไทยหน่อย ให้มันมีรสชาติ เผ็ดขึ้นนิดนึง ไก่เริ่มสุกแล้วค่ะ หอยใส่ลงไป ฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนิดนึง คนให้เข้ากัน ตอนนี้เราเริ่มปรุงรสแล้วนะ ฝาเขียวมันจะทำให้รสชาติกลมกล่อม ง่ายๆเลยเมนูนี้ไก่ทอดกระเทียม ตอนเช้าแบบนี้นะ เมนูเร่งด่วนนี่ก็คือเมนูพวกนี้แหละที่จะต้องทำทุกวัน น่ากินด้วย อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้จริงๆ ชอบแบบไหนทำแบบนั้น เสร็จแล้วนะ อีกนิดนึง กลิ่นหอมมาก หอมพริกไทยมากเลยค่ะ ชิมรสและ แม่ว่าโอเคมาก เท่านี้แหละ เสร็จแล้วค่ะ โรยกระเทียมที่เหลือลงไป ผักชีโรยหน้าหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้ว ไก่กระเทียม